ดีค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่อง Noy Ma Share ค่ะ วันนี้จะพามาทำแยมลินกอนเบอร์รี่ค่ะ อันดับแรกเราก็จะมาทำความสะอาดกันก่อนนะคะ ไปดูวิธีขั้นตอนการทำความสะอาดกันเลยจ้า ไปกันเลยค่ะ ได้มาแล้วเราก็มาทำความสะอาดเอาขยะออกเลยจ้า ทำความสะอาดเอา หน่วยขี้ลายกับขยะออกจ้ะ เฮ็ดเสร็จแล้วก็สิไปเฮ็ดแยมจ้ะ หน่วยขี้หลายๆ ถ้าน้องฮู้จะสิหน่วยขี้หลายๆน้อยๆก็สิลงไปข้างล่างจ้ะ เราก็ เก็บหน่วยขี้หลายๆออก ถาดนี้ก็มาจากไทยนะจ้ะ ทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็เอาไป เฮ็ดน้ำผลไม้ เฮ็ดแยม หรือว่าเอากินสดๆจั่งซี้ก็ได้จ้ะ เอาไปเฮ็ดน้ำปั่นก็ได้ เฮ็ดน้ำปั่นก็แซ่บแซ่บแซ่บจ้ะ อร่อยเลย เด็ดควรเก็บขยะออก ก็ไปกินได้เลยจ้ะ เก็บครั้งแรกปีแรกเลยจ้ะหน่วยอันนี้ ปัวลูกกา เฮ็ดหยังกินดีพี่น้องอันนี้ เฮ็ดหยังดี ซิมก่อนจ้ะนะ รสชาติก็สิ หวานอมเปรี้ยวแล้วก็ออกขมๆนิดจังหน่อย มีบลูเบอร์รี่ ปนมานำจ้ะ เก็บเสร็จแล้วจ้า มันเป็น ตะกร้านี่มันก็จะเป็นสีๆจังซี้ หน่อยๆหน่วยขี้ไหล เศษขยะก็สิลงไปข้างล่างในถาดข้างล่างนี่เด้อจ้ะ สะอาดเลยจ้ะบัดนี้เราก็ เอาไปเฮ็ด กินได้เลยจ้ะ นี่แบบนี้น่ากินปะจ้ะ สวัสดีค่ะวันนี้เราจะพามาทำแยมลินกอนเบอร์รี่ค่ะ ส่วนผสมก็จะมีลินกอนเบอร์รี่ น้ำตาลทราย น้ำเปล่าค่ะ เริ่มแรกเราก็ใส่แคนเบอรี่ลงไปเลยค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำลงไป เปิดไฟเลยค่ะ ไฟประมาณปานกลาง ไม่ต้องร้อนมาก คนให้น้ำตาลละลาย ใส่แค่น้อย ก็รอให้เดือดจ้ะ เริ่มเดือดแล้วค่ะทุกคน เดือดดีมาก ปุ๊บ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  ผลลัพธ์จะเป็นยังไงเนาะ ตื่นเต้นจังเลย เพิ่งทำครั้งแรก มีฟองขึ้นแบบนี้แล้วก็ช้อนฟองทิ้งนะคะ พอต้มมาสักพัก ก็ได้ที่แล้วนะคะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ นี่ค่ะหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เย็นอีกทีนะคะ เราก็จะปล่อย เราก็จะทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็มาเก็บ มาใส่กระปุก เก็บไว้กินนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันตอนที่เย็นแล้วนะคะ แล้วก็เตรียมขวดโหลได้นะคะ เตรียมขวดโหลไว้ใส่ไว้กินนะคะ เนื้อก็จะประมาณนี้ค่ะ ว้าว น่ากินมาก รสชาติดีนะคะ สูตรนี้ก็จะใช้ได้ กับผลไม้ทุกๆอย่าง เบอร์รี่ทุกอย่าง พวกสตรอเบอรี่ บลูเบอร์รี่ แยมโฮมเมด ที่ทำได้เองที่บ้าน ผลไม้สดๆ ได้มากระปุกกว่า แค่นี้เราก็ได้ แยมที่ทำด้วย ตนเองนะคะ แยมที่ทำด้วยตัวเอง สูตรง่ายๆลองทำกันดูนะคะ ว้าวอร่อยมากสามารถกินกับขนมปังหรือทำพายหรือทำอะไรก็ได้ค่ะ โอ้สุดยอดเลยค่ะ ทำง่ายๆด้วยตนเอง ลอง ไปทำกันนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะสูตรนี้ โอเค งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย